บนเส้นทางที่ยากลำบากไปตามถนนสายเก่าสันมากอี คุณจะพบทะเลสาบขนาดใหญ่และสวยงาม และถูกเรียกว่าทะเลสาบโกซาน ล้อมรอบด้วยภูเขาทะเลสาบแห่งนี้ดูเย็นสบายมากปรากฏไปด้วยต้นสนหนาทึบยิ่งชันเดินมากเท่าไหร่ ทะเลสาบและภูเขาที่สวยงามยิ่งขึ้น คุณสามารถดูได้แล้วฉากที่เจ๋งมากอาจปรากฏขึ้นและหาได้ยากในประเทศเมื่อเขื่อนได้รับการพัฒนาแล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ความงดงามของธรรมชาติและระเบียบของระบบนิเวศ หายไปจากเราค่อนข้าง ถนนสันแม็กอีสายเก่าแสดงให้เห็นปรากฏการณ์สอดคล้องกับธรรมชาติ ปัจจุบันมีการพัฒนาไปมากในหลายด้าน จึงมีหลายพื้นที่ที่สภาพแวดล้อมโดยรอบถูกทำลายไป ถนนสายเก่าสันหมากอี ได้รักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติไว้อย่างดี และคงรูปลักษณ์เดิมเอาไว้มันแสดงทิวทัศน์ที่สวยงามให้กับเรา จุดเด่นของถนนสายเก่าสันหมากอี คือความสามัคคีที่ดีของภูเขาและทะเลสาบ อาจกล่าวได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของภูเขาและทะเลสาบมอบทิวทัศน์อันงดงามให้กับเรา หากคุณได้สัมผัสด้วยตัวเอง คุณจะหลงรักถนนเก่าซานแม็กอีอีในเสน่ห์อันกลมกลืนของธรรมชาติแบบนี้ ด้วยความเอาใจใส่ของหลายๆคนถนนสันแม็กอีสายเก่ากำลังกลายเป็นเส้นรอบวงที่ดีที่สุดในเกาหลี ปัจจุบันมีการพัฒนาไปมากในหลายด้าน จึงมีหลายพื้นที่ที่สภาพแวดล้อมโดยรอบถูกทำลายไป ถนนสายเก่าสันหมากอีได้รักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติไว้อย่างดี และคงรูปลักษณ์เดิมเอาไว้ มันแสดงทิวทัศน์ที่สวยงามให้กับเรา จุดเด่นของถนนสายเก่าสันหมากอี คือความสามัคคีที่ดีของภูเขาและทะเลสาบ อาจกล่าวได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของภูเขาและทะเลสาบมอบทิวทัศน์อันงดงามให้กับเรา ถนนเก่าซันมากิซันมาลองกิกิวซึ่งเป็นหมู่บ้านบ้านเกิดตั้งอยู่ในหมู่บ้านซาโอรัง โอเอซารี ชิวซองมยอน โกซานกัน ชุงชองบุกดู เกาหลี เป็นถนนสายเก่ายาวรวมสิบรี่เชื่อมต่อกับภูเขาหมู่บ้านสันมากอี เป็นเส้นทางเดินเท้าที่ได้รับการบูรณะใหม่ ราวกับลากไปตามถนนสายเก่าที่ยังคงเหลือร่องรอยไว้ วิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในการสร้างส่วนถนนสายเก่าส่วนใหญ่เข้าไปในฐานไม้ ดาดฟ้า ไม่เพียงแต่ช่วยลดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมและแสดงความงามตามธรรมชาติเท่านั้นตามที่เป็นอยู่ ความงามของภูเขาน้ำและป่าไม้ตามเส้นทางภูเขาเก่าแก่ เป็นสถานที่ที่ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของโกซันโกซานแดม ซึ่งสร้างเสร็จครั้งแรกเมื่อต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยใช้เทคโนโลยีเกาหลีล้วนๆถือเป็นสัญลักษณ์กลายเป็นความภาคภูมิใจของภูมิภาค พื้นที่รอบเขื่อนก็มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เพราะมันรักษาระบบนิเวศทางธรรมชาติที่ไม่เสียหาย ถนนสายเก่าซานแม็กอีอี สร้างขึ้นริมเขื่อนโกซานโดยใช้โครงสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วิธีการผสมผสานกับทะเลสาบเขื่อนโกซัน ผู้ที่มาเยี่ยมชมถนนเก่าซันมากิสามารถเพลิดเพลินกับความงามทางธรรมชาติของเกาหลีได้ โดยไม่ถูกรบกวน ทุกคนหลงรักสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนในภูมิภาค โกซานก็มีหุบเขามากมายพร้อมสายลมสดชื่นน้ำใสและป่าเขียวขจีเป็นความภาคภูมิใจที่มีเพียงโกเอะซังเท่านั้นที่ครอบครอง ถือเป็นเครื่องหมายการค้าที่แสดงถึงโกเอะซังที่สะอาด ใครเคยไปโกซานจะรู้ดีว่าที่ที่ดีที่สุดในประเทศ ด้วยความสะอาดและความอลังการตามธรรมชาติถึงขีดสุด ทุกคนสามารถรู้สึกได้ในโกเอซาน มีสถานที่ที่มีชื่อเสียงอีกแห่งที่เรียกว่า San Mag EE Old Road ถือกำเนิดขึ้น สายลมภูเขาอันสดชื่นพร้อมกลิ่นหอมของพุ่มไม้มาบรรจบกับแม่น้ำอันอ่อนโยน สายลม หากเดินไปตามทางนั้นก็จะสัมผัสได้ถึงธรรมชาติอย่างแท้จริง คบกับคู่รักก็เปิดแต่กลายเป็นคอสเดทเพียงเพื่อคุณสองคนที่ถูกนำเสนอโดยธรรมชาติ ถ้าเดินกับเพื่อนหรือครอบครัวหัวใจจะไหว โดยขั้นตอนการซิงโครไนซ์ ถนนสันแม็กอีเก่าหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่เป็นที่รู้จักทั่วประเทศ